สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <laughs> มีคนอยากเปิดบล็อกด้วย <laughs> เอาใหม่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Suda Blair.
วันนี้นะคะ ลุงพานัดมาเดินเล่นอยู่ที่downtown ในตัวเมือง New Bern ในเมืองที่นัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารทานกันตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้ว วันนี้วันอาทิตย์นะคะ บางทีอ่ะร้านที่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Tell them this is the birthplace of Pepsi Cola.
Really?
Yes. The Pepsi store right there. This is the place where Pepsi was born, right here.
You can tell them they want you to be on camera.
Oh, you gotta be kidding.
Yes, stand here and tell them.
Tell them that what I already said.
Yes.
Oh, man.
Oh, this is a nice
Yeah, beautiful church.
church.
Yeah. It's old.
I know.
Yeah. There it is, Baker's Kitchen right there.
ตอนนี้นะคะนัดก็กำลังเดินอยู่ใน downtown New Bern แล้วนะคะ หลังจากที่จอดรถเสร็จแล้วเราก็เดินไปหาร้านอาหาร breakfast กันค่ะ
จอดรถสักไกล
วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ผู้คนออกมาเดินที่ใน
วันนี้
downtown เยอะมากเลย แล้วข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารที่เราจะมาทานกันแล้ว มีคิวรออยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่นานมากนะคะ นี่นะคะเป็นข้างในร้านแล้วนะคะ ร้านตกแต่งน่ารักมากนะคะ เราก็ไปบอกเขาแล้วจองคิวเขาแล้วเรียบร้อย ในร้านนี้นะคะ นอกจากขายอาหารเช้าแล้วก็ยังเป็นเบเกอรี่ด้วยนะคะ เขาก็จะมีพวกคัพเค้ก มีพาย มีขนมต่างๆขายนะคะ นัดน่ะอยากทานตัว pumpkin pie กับตัว coconut pie coconut cream pie มากเลย แต่ว่าลุงนะคะไม่ให้กินนะคะ ลุงบอกว่าเธออ้วนแล้วนะ เธอต้องหยุดกินขนมหวานเดี๋ยวนี้ อดเลยค่ะ
Wow, this place is nice. I like it.
อันนี้ say hi.
Oh, no.
Say hi. ตอนนี้นะคะเรานั่งเราได้ไปบอกเขาแล้วว่าเรามากันสองคนนะจ๊ะก็รอคิวนิดนึงเพราะว่าคนมาทานเยอะนะคะ กาแฟมาแล้วนะ คะ
Here, look. Look.
I know, I just showed them.
Did you? Did you see him show him this?
Yeah. <laughs> อาหารมาแล้วนะคะ นัทชอบกินไข่ดาวแบบเนี้ย sunny side <laughs> แบบไม่ค่อยสุกอ่ะ มีเบคอน และนี้เป็น cinnamon roll อันนี้เป็น Dutch potato นะคะ ของลุงลุงกินออมเล็ตกับชีส แล้วก็ นั่นแหละ ทานข้าวกันค่ะ
You want to go? You want to go in there?
Yeah. กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
Tom, this is small town stores.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาข้างในร้านที่ขายน้ำมันมะกอกแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะถ้าซื้อน้ำมันมะกอกไปแล้วเนี่ยแล้วใช้หมดแล้วนะคะ เอาขวดแก้วกลับมาเติมน้ำมันมะกอกใหม่ได้นะคะ ก็คือซื้อใหม่ใส่ขวดเดิมนะคะ ในร้านนี้นะคะก็จะขายพวกผงปรุงรสต่างๆ แล้วก็เป็นพวกน้ำส้มสายชูเป็น balsamic vinegar นะคะ ร้านเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ
ธนาคารนะคะ ที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ Honey, come here. I need to take a photo right here. ตอนออกมาจากบ้านมันก็ไม่ร้อนหรอกค่ะคุณผู้ชมอากาศ นะ
Tell them about the bears.
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
Tell them.
อ๋อ เมืองเรานะคะ มันจะมีตุ๊กตาหมีแบบนี้ อยู่ตามเมืองต่างๆนะคะ มันจะมี bear hunting ก็คือให้ตามหากิมมิคตุ๊กตาหมีนี้นะคะ จะตั้งอยู่ตามจุดเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเป็นจุดสำคัญอะของเมืองอะจะมีตุ๊กตาหมีตั้งอยู่นะคะ พี่ฝนไปล่า bear มาแล้ว ไปล่าตุ๊กตานี้มาแล้ว ครบ ขับรถวนรอบเมืองหาตุ๊กตาเนี้ย ประมาณกี่ตัวไม่รู้20กว่าตัวมั้งที่พี่ฝนหาเจอ นั้นยังไม่เคยทำเลย Honey, where are we going?
Down to the river.
ร้อนค่ะ
Oh, wow. See?
It's private.
Yeah. All the boats.
Only เป็นที่จอดเรือนะคะ เป็นแบบว่าส่วนบุคคลนะคะ จะต้องเสียค่าสมาชิก ดู
They're all for sale.
ต้องเสียค่าสมาชิกที่จะเอาเรือมาจอดไว้ด้วยนะคะ มีค่าใช้จ่ายไม่ได้จอดฟรีนะ ตรงเนี้ย
Yeah. Train bridge. So a lot of these people live here. They have boats here.
อืม ร้านนี้แหละเรามาซื้อแหวนแต่งงานร้านนี้นะคะ like jewelry นั่นแหละ
Building. <clears throat> See here, they still got the graves. The graves right there where people were buried.
อือหือ I like this tree.
Yeah, well, that's called Spanish moss. It's pretty cool, isn't it? Look,
อือหือ
look, do one up there, up above you. Look, put it way up. Yeah. Yes.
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 <laughs> Ginkgo?
Yes, I can see because of the leaves. It's one of the biggest ginkgo trees I've ever seen.
อ๋อ
Yeah. Yeah.
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรากำลังขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็ได้ออกเดินในเมืองเดินเที่ยวเดินดูอะไรในเมืองเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าไปใน downtown นานแล้วนะคะ ก็เราก็เดินเที่ยวกันสักพักหนึ่งแล้วก็ก่อนจะเข้าบ้านเมื่อกี้ก็แวะมาหาพ่อแม่สามีนะคะ พ่อของแม่ลูกนะคะ มานั่งคุยกับแกอยู่ ก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด You supposed to share กดไลค์กดแชร์กด subscribe โอเค one two three one more อย่าลืมกดไลค์
Like and subscribe to Suda Blair. Yay!
<laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Bye. <laughs>